สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เช้าวันนี้ในเวียนนาน้ำผึ้งรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ เพราะว่าน้องตุ้งหนิงจะพาไปชิมเค้กช็อกโกแลต ชื่อดังของกรุงเวียนนา ที่ต้องเรียกว่าดังระดับโลกเลยนะคะ แถมต้นตำรับสูตรดั้งเดิมก็ต้องมาทานกันที่นี่ล่ะค่ะ Hotel Sacher ซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่กว่าร้อยปีนี่แหละค่ะ
ตุ้งหนิง วันนี้พาพี่มาสถานที่สหรูเลยอะ
สวยไหมคะ
ตั้งตัวไม่ติดอะดิโอ้
ตอนนี้เรากำลังอยู่กันในใจกลางเวียนนาด้านหลัง State Opera
อือหือ
ซึ่งก็คือโรงแรม Hotel Sacher พี่เพิ่งเคยได้ยินไหมคะ
อืม เคยได้ยินค่ะเพราะว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่แบบว่ามีความเป็นมาที่ยาวนาน
ใช
เก่า
่
แล้วก็มีความหรูหรามากระดับหกดาวเลย
ถูกต้อง ใช่ นอกจากนั้นที่พลาดไม่ได้เลยที่การมาเที่ยวที่นี่ก็คือการชิมเค้กช็อกโกแลต
ฮะ
ซาเคอร์ทอเตอร์
อืม โอ้โห
มีประวัติความเป็นมากว่า ร้อยแปดสิบ ปี
แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่เอ๊ะพี่เพิ่งอยากจะเห็นหน้าเอ่อผู้ที่คิดสูตรนะ
คนนี้เลยฟรานซ์ซัคเคอร์
คนคนนี้เหรอถ้าอย่างนั้นเราคงต้องไม่พลาดโอกาสที่จะชิมเค้กอร่อยๆชิ้นนี้แล้วล่ะเนาะ
ใช่แล้ว
ซักเกอร์ทอตเต้เป็นเค้กเนื้อเนียนนุ่มเคลือบด้วยช็อกโกแลตไอซิ่งที่ไม่แข็งหรือนิ่มจนเกินไป และยังมีแอปริคอตแจมสอดไส้บางๆตรงชั้นกลางด้วยค่ะ ได้ชิมคำแรกก็รู้สึกเลยว่า รสชาติกำลังดีไม่หวานจัด ถูกใจน้ำผึ้งและน้องตุ้งหนิงจริงๆค่ะ แถมบรรยากาศและการตกแต่งในคาเฟ่ซักเกอร์ห้องนี้นะคะ ก็ช่วยให้การทานเค้กชิ้นพิเศษเป็นสุนทรียรสซะจริงๆ อืม อร่อยประทับใจสมคำร่ำลือเลยล่ะค่ะ
Oh, I very enjoy your cake. Oh, very the best.
Thank you very much.
Could you maybe tell us the secret why your cake is so famous?
I cannot give you the secret recipe because the recipe is a secret since eighteen thirty-two.
<laughs>
Mm, about uh, how many years ago?
Like one hundred eighty years.
one hundred eighty years. Mm-hmm.
ร้อยแปดสิบปี
อ๋อ เพิ่งจะรู้ว่าสูตรลับความอร่อยของซักเกอร์ทอตเต้นี้คิดค้นมานานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีแล้วนะคะ โดยฟรานซ์ซักเกอร์พ่อครัวฝึกหัด ซึ่งอายุเพียง สิบหก ปี ได้คิดขึ้นมาเพื่อรับรองแขกของ Prince Wenzel von Metternich ในวันที่พ่อครัวใหญ่ป่วยกระทันหันค่ะ สูตรลับนี้สืบทอดกันในตระกูลซักเกอร์มาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง และมีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องบอกว่า Original Sacher Torte นั้นผลิตที่ Hotel Sacher เพียงแห่งเดียวเท่านั้นในเวียนนานะคะ วันนี้นะคะนอกจากน้ำพึ่งจะได้พบกับผู้บริหารของ Hotel Sacher แล้ว ยังมีคุณอิซาเบลล่า เราเทอร์จากการท่องเที่ยวของเวียนนามาให้การต้อนรับด้วยค่ะ คุยไปคุยมาถึงได้ทราบว่าปีนี้ทางเวียนนาจัดกิจกรรมรำลึก หนึ่งร้อย ปีของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ และในปีหน้าคศ สองพันสิบห้า ก็จะมีงานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ริงสตราเซอร์ ถนนสายเก่าแก่ของกรุงเวียนนาด้วยล่ะค่ะ ออกจาก Hotel Sacher กันแล้วนะคะ น้องตุ้งหนิงก็พาน้ำพึ่งเดินข้ามถนนมายัง Wiener Staatsoper Vienna State Opera ค่ะ ซึ่งเป็นโรงอุปรากรที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก เริ่มสร้างตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ในสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่หนึ่งค่ะ สถาปัตยกรรมภายนอกเป็นแบบ Neo Renaissance และเป็นอาคารหลังแรกๆของถนน Ringstrasse ซึ่งเพิ่งสร้างใหม่หลังจากที่รื้อกำแพงเมืองเก่าออกนั่นเองค่ะ ขึ้นบันไดทางหลักมาแล้วนะคะ น้ำพึ่งก็ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของบริเวณโถงรับรองนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะมองไปทางมุมไหน ก็เห็นการตกแต่งที่หรูหราอลังการทีเดียว แต่น่าเสียดายนะคะ ที่สถาปนิกผู้ออกแบบไม่มีโอกาสได้รับคำยกย่องชมเชยด้วยตัวเอง ในวันที่มีผู้เข้ามาชมการแสดงรอบปฐมฤกษ์ของโรงอุปรากรแห่งนี้เมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ก็เพราะว่าเขาเสียชีวิตไปก่อนนะคะ
ปกติแล้วที่เนี่ยจะเป็นโรงโอเปร่าสำคัญที่มีการจัดแสดงโอเปร่าและบัลเล่ต์ตลอดทั้งปี
อืม
มีหยุดแค่ช่วงซัมเมอร์สองเดือนค่ะ
อืม
นอกนั้นก็คือเอ่อทุกเย็นจะมีโอเปร่าที่นี่ค่ะ
อืมการแสดงนี่ก็คือมีตลอดแต่ว่าถ้าเผื่อ่งานโอเปร่าบอลเนี่ยจะมีปีละครั้งคือเดือนกุมภาพันธ์
ใช ปีละครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เออ ใช่เดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ชาวเวียนนาเนี่ยก็คือจะแบบคนไหนที่มีเงินนะคะต้องบอกว่าต้องมีเงินด้วยเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงแล้วก็แต่งชุดเนี่ยก็คือสวยงาม
ช่วงพักเนี่ยคนก็จะออกมาเดินออกมาพักผ่อนกัน
มาพักแถวๆนี้อืม
แล้วก็มันก็จะมี ร้านกาแฟให้คนออกมาพักดื่มหรือว่ารับประทานอาหารว่างได้
สถานที่ต่อไปที่มัคคุเทศก์สาวน้อยของเราจะพาไปชมเป็นพระราชวังค่ะ พูดแค่นี้ก็คงไม่ทราบอยู่ดีใช่ไหมล่ะคะ ว่าที่ไหน ก็เพราะว่าในกรุงเวียนนาเนี่ยนะคะ มีพระราชวังตั้งหลายแห่ง เอาเป็นว่ามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าแล้วกันนะคะ
นี่คือพระราชวังเชินบรุนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วเชิญบุญพาเลสนะคะ พระราชวังเชิญบุญพระราชวังที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยของอ่าศตวรรษที่ สิบเจ็ด สมัยของพระเจ้าเลโอโปลด์แล้วก็
แล้วเป็น พระราชวังฤดูร้อน
ใช่แล้วค่ะ ถูกใช้เป็นพระราชวังฤดูร้อนช่วงเจริญสุดเลยช่วงของอ่าจักรพรรดินีมาเรียเทเรซา
อืม จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาสร้างพระราชวังเนี่ยที่นี่เคยเป็นสถานที่ล่าสัตว์มาก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ช่วงนั้น ใช่ค่ะเคยเป็นสถานที่ล่าสัตว์ของจักรืพรรดิแล้วก็เป็นป้อมแล้วก็ข้างหลังด้านหลังเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าเรายังไม่เห็นแต่เดี๋ยวเราจะไปข้างหลังจะเป็นสวนกว้างสวนขนาดใหญ่มีสวนสัตว์แล้วก็มีเนินเขาที่ให้เราขึ้นไปดูวิวด้วย
อ ม อืม ซึ่งแบบว่าเอ่อคนที่เคยได้มาชื่นชมความสวยงามของสวนที่นี่เนี่ยเขาจะเอ่อพูดกันปากต่อปากว่าสวนที่เนี่ยสวยมากเนาะแต่ตอนนี้พี่มองดูว่าเนี่ยนะจากที่เรามองพระราชวังณตอนนี้เนี่ยกับในรูปเนี่ยดูเหมือนในรูปใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้เราอยู่ไกลหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆอาจจะเห็นว่า
เออไม่รู้สิเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆโอเค ได้จ้ะมีอะไรให้เล่นแล้วอยู่ข้างหน้าเนี่ยสนุกสนุกเนี่ยดูดินี่เห็นไหมมีผิวปากด้วย <laughs> แต่งตัวสมัยนั้นนะคะสมัยนี้ยุคสมัยก่อน <laughs> สมัยนี้แต่ทาตัวสีทอง
Te vieni a consolare il pianto mio, se neghi a delirare.
Dar qualche ristoro.
โอ้ นี่ก็เป็นทางเข้าของเชิญบรุน
ใช่แล้วค่ะนี่
อืม ก็เชิญเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าสวย บรุนก็แปลว่า
เชิญแปลว่าสวย
ใช่ บรุนก็แปลว่าน้ำพุ
ใช่ค่ะ
เชิญบรุนก็แปลว่าน้ำพุสวยเออ
ใช่ หรือเป็นสถานที่แหล่งสถานที่ที่สวยงามค่ะ
อืม
Schloss Schönbrunn หรือพระราชวังเชิญบรุนเป็นพระราชวังฤดูร้อนของราชวงศ์ฮับสบวร์กที่สวยงาม และมีชื่อเสียงที่สุดอีกแห่งหนึ่งของออสเตรียค่ะ แต่เดิมเคยเป็นพระตำหนักสำหรับล่าสัตว์มาก่อน แต่ก็ถูกทำลายลงในปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม โดยกองทัพตุรกีที่เข้ามารุกรานนะคะ พระราชวังจึงถูกสร้างขึ้นใหม่หลังจากนั้น แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จซะทีเดียว จนกระทั่งมาถึงรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาทรงให้สถาปนิกออกแบบใหม่ในสไตล์โรโคโคและตกแต่งเพิ่มเติมจนเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ตัวอาคารภายนอกอาจจะดูไม่หวือหวาตระการตาถ้าเทียบกับสถานที่อื่นๆนะคะ แต่ภายในนั้นจัดแบ่งออกเป็นห้องต่างๆมากมาย มีถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องเลยล่ะค่ะ แม้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินชมได้แค่ สี่สิบ ห้อง แต่เท่านี้ก็สวยงามหรูหราอลังการ และวิจิตรบรรจงอย่างมากแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ สมเด็จพระจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่หนึ่งก็ประสูติที่พระราชวังเชิญบรุนนี้นะคะ และก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ประทับอยู่ที่นี่จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ที่พระราชวังแห่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นภายในพระราชวังจึงมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ และพระมเหสีอลิซาเบธหรือซีซี่มากเป็นพิเศษห้องที่เราสามารถเดินชมนั้นก็มีมากมายที่น่าสนใจก็อย่างเช่น ห้องบรรทมของสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่หนึ่งและสมเด็จพระจักรพรรดินีอลิซาเบธซีซี่ค่ะ
ตรงตรงมุมเนี้ยค่ะจะมีโรงละครเล็กๆซึ่งคล้ายๆเป็นเป็นโรงแสดงพวกดนตรีโอเปร่าเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้จริงๆอ่าโรงเรียน University of Music ของเวียนนาค่ะเขาก็มาจัดแสดงที่นี่ด้วย
อืมแล้วโรงละครนี้มันเป็นโรงละคร
ข้างใน
ดั้งเดิมคือเก่าเลยใช่ไหม
ตั้งใช่ค่ะดั้งเดิมตั้งแต่สมัยที่เชิญบุญสร้างเลย
อืม ไปเดี๋ยวเราไปสวน ที่นี่ก็บอกสวนสวย
เรามาเดินทอดน่องชมสวนสวยของพระราชวังเชิญบรินกันบ้างนะคะ ด้วยเนื้อที่กว้างขวาง และการตกแต่งส่วนใหญ่เป็นสไตล์สวนฝรั่งเศส มีไม้ดอกไม้ใบปลูกประดับลวดลายต่างๆ ต้นไม้ก็ถูกตัดแต่งเป็นพุ่มเป็นแนวอย่างพิถีพิถัน แถมยังมีรูปปั้นเทพกรีกและโรมันแทรกอยู่เป็นระยะระยะอีกด้วยล่ะค่ะ
พระราชวังเชิญบรุนแปลว่าพระราชวังน้ำพุสวย ข้างหน้าเรานี่ก็น้ำพุสวยนะ เราว่ามาจากตรงนี้หรือ่เปล่าเนาะแต่น้ำพุนี่ก็มีชื่อใช่ไหม
อืมใช ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ น้ำพุใช่ค่ะน้ำพุนี้มีชื่อว่าน้ำพุเนปจูน
เออเนปจูน และด้านหลังน้ำพุเนปจูนนี้
ด้านหลังข้างนั้นที่เห็นเออสิ่งก่อสร้างอันนั้นจะเรียกว่ากลอเยตตาค่ะ
เดินไปอ๋อเดินกันนี่เขาเดินกันไปใช่ไหมโอ
กลอเยตตาเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไปนิดนึง
้ ไม่นิดนะเส้นทางใหญ่นะ
อ่า <laughs>
ยาวด้วย โอ้
ไม่ค่ะทางข้างๆจะมีทางให้เราแอบขึ้นแบบตรงๆค่ะไม่ต้อง
เหรอ
ไม่ต้องซิกแซกแบบที่เห็นเป็นเส้นทางตรงนี้อยู่
จริงว่ะ โอ้แล้วมันล่มปะ
ร่มค่ะเป็นเป็นต้นไม้ตรงนั้น
โอเค ได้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 
<chuckles> พี่พึ่งคะแล้วนี่ตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นทางเข้าเขาวงกตนะคะ
อืม
ในนี้เนื่องจากว่าจักรพรรดิเนี่ยมีความสนุกสนานกับการแต่งสวนแล้วก็เที่ยวเล่นคือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเขาก็เลยทำสวนให้เป็นลักษณะเขาวงกตเพื่อที่เขาจะได้
อืมมีกิจกรรม
มีกิจกรรมใช่แล้วก็นอกจากนั้นตรงนี้เป็นทางเข้าสวนสัตว์เป็นสวนสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปืเลยก็คือสวนสัตว์เชิญบูรนะคะ
อ ม
เดินขึ้นเนินเขาพอได้เหงื่อซึมซึม เราสองคนก็มาถึงบริเวณอาคารอนุสรณ์สถานที่เรียกกันว่า Gloriette อาคารนี้นะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ในยุคที่สมเด็จพระจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาทรงปรับปรุงต่อเติมพระราชวังเชิญบรุนนั่นเองค่ะ ตัวอาคารนั้นนะคะ ก็ออกแบบเป็นซุ้มโค้ง สิบเอ็ด ซุ้ม มีเสาดอริก สไตล์กรีกรองรับ ส่วนบนสุดมีรูปปั้นนกอินทรีเหยียบลูกโลก ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ฮับสบวร์กค่ะ วันนี้อากาศดีมีแดดนะคะ เราจึงได้เห็นนักท่องเที่ยวและชาวเมืองเวียนนาขึ้นมาพักผ่อนที่โกเรียเตอร์กันค่อนข้างมาก เพราะจากจุดนี้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์มุมสูงของพระราชวังเชินบรุน รวมทั้งเมืองเวียนนาได้อย่างกว้างไกลทีเดียวค่ะ มิน่าล่ะ ในสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่หนึ่ง จึงทรงใช้ที่นี่เป็นห้องเสวยพระกยาหารเช้าของพระองค์ด้วยค่ะ และเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก องค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนให้ตัวอาคารรวมทั้งบริเวณสวนของพระราชวังเชินบรุนนี้เป็นพื้นที่มรดกโลกอีกแห่งหนึ่งค่ะ หมดไปอีกหนึ่งวันค่ะสำหรับบันทึกการเดินทางท่องเที่ยวในกรุงเวียนนาของน้ำผึ้งและน้องตุ้งหนิง นับดูแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่หกของทริปนี้ที่น้ำผึ้งได้มาย้อนรำลึกความทรงจำเมื่อสมัยเด็กๆ ถึงแม้ว่าบรรยากาศอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ความประทับใจในดินแดนแห่งนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ การเดินทางของทริปนี้นะคะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ